แผ่นดินด้ามฟานทุกวันร้อนแรงแดงเดือด ผู้นำครอบครัวเดือนเชือดเลือดและน้ำตาหลั่งริน ครอบครัวสลายแม่ไม้เต็มทั้งแผ่นดิน ต้องน้ำตาริน ท่ามกลางกลิ่นดินปืนความตาย เรื่องราวร้ายร้ายทำไมถึงไม่จบสิ้น แบ่งแยกแผ่นดิน แยกแผ่นฟ้าศาสดาในสอน คำพีแล่มไหน แล้วใครสั่งข้าตัดตอนนี่คือเสียงหญิงไม้พรำวอนลูกกำพร้าน้ำตาท่วมใจ